พี่มาใคร
อืม
มาใคร
มากับแฟนสิจ้า
เหรอ
มีผัวนี่
เราเป็นผัวเรา
อ้าวสวยขนาดนี้
เหรอ เราแต่งหน้าแล้วเหรอพี่เนี่ย แต่งยัง
ยางเบาๆเดี๋ยวให้ช่างก็เติมอีกหน่อย
เหรอ เอฟเฟกต์ป่ะหรือว่าเป็นไอ้เนี่ย เป็นเอฟเฟกต์หรือว่าเป็นแต่งปกติ
ปกติ
เอาเหรอผมออกเห็นออกรายการไม่ได้แต่งเป็นเอฟเฟกต์อ่ะ
โชว์ เอฟเฟกต์หาเลยบ้าเหรอ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แต่งเองทั้งหมดช่างไม่มีได้แตะหน้าค่ะ
เหรอ
อืม
อืม เคยแบบมีต่อบินออกมาไหมตรงแก้มอ่ะมีต่อบินเคยปะ
มีแต่ยุงต่อมันใหญ่ไป
อ๋อเหรอ
เออ
อืม อืม ยางมะตอยเคยลงไหมพี่เคยลงยางมะตอยปะ
ถามเหี้ยของกูอะ
ฮะก็ถามเฉยๆไม่ถามเฉยๆไม่ถามเฉย
เมื่ออะไรกับกูนักหนาเนี่ย เคลียร์เลยจะเอาอะไร ถามมึงจะเอาอะไรกับสังคมมึงถามอย่างเงี้ย
ๆถามเฉย
ทำไมอ่ะหน้ามึงมีปัญหากับ ส่วนประสาทสมองมึงเหรอหน้ากูเนี่ย
ๆถามเฉยๆพี่ อืม
หัวหายไปไหนเลย
ฮะ เออเหมือนมันเหมือนแต่งพี่แต่งแหมมาอามผมเลยพี่แต่งให้มันเป็นไอ้นี่เป็นเอฟเฟกต์มาอามผมเลย
ดูใกล้ๆ
ฮะ อืมเอ้ยของจริงเหรอเนี่ย แหมมาอามเลยแต่งไอ้นี่ป่ะ
นี่มึงก็ไม่แตกต่างกันแล้วเนี่ย
ฮะไม่มีผมไม่มี
โอ้โห
ผมไม่มี
อันนี้เออย่ำย่อมอันนี้
เออเพราะนะ
สาขาน้อยสาขาใหญ่
เออผมผมนับเป็นแค่นับเป็นจุด เนี่ยของพี่นับเป็นรูเลย
นี่เป็นจุดนะ
ใช่
นี่เป็นจุดนะ
เป็นจุด
โอ้โหพอๆกันเลยจะมา ว่าคนอื่นเขา
อืม
มีอะไรถามไหมนะ
มดเดินมันเหนื่อยพี่เวลามันเดิน
อุ้ยมดจองไว้แข่งแรลลี่
อ๋อมันแคลอรี่อ่ะ
อืม
อืม เคยไปเสาชิงช้าเด็กใช่ไหม
โอ้ยแต่เช้าไปบ่อย
ไปบ่อยไปทำอะไร
ไม่ไม่มีใครกล้ายืนคู่ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
นกเล่าไปยืนคู่กันไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูสินกพิราบจะเลิกจิกหน้าใครก่อน
เคยไปแบบพี่เคยไปขายไปในตู้ไหมเคยไปยืนตู้ไหมเคยไหม
ตู้ไหน
หมอนวดพวกเคยไปไปตู้อะไรเงี้ย
บ้าไม่เคยไป
เหรอ
อืม
อืม อะไรนูนๆตรงนั้น
อะไร
เนี่ย
ควยไง
อ๋อ อยาก กูไม่กล้าถามต่อ
ทำไมอ่ะ ก็ทำไมก็จริงอ่ะทำไมอ่ะ ทำไม
โอ้ยเยี่ยมตาไหลเลย ถ่ายจังไอ้นี่ก็ถ่ายจังมึงถ่ายอะไรขนาดนี้